Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่ผู้ร่วมชม เราหรือว่าผู้ร่วมรับฟังทุกท่านนะครับ เราก็ยังอยู่กับอาจารย์ผมยังอยู่กับอาจารย์ไฟซอนพุ่มดอกไม้นักวิชาการที่จะมานำเสนอเราให้รู้ถึงหลักการอันอิสลามหรือว่าเจาะจงเลยนะครับก็คือเรื่องของสัญญาณวันกิยามะฮ์นั่นเอง
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ญะซากัลลอฮ์ครับอาจารย์
ครับ
ในครั้งที่แล้วที่เราได้เปิดประเด็นและพูดคุยกันไปก็คือเรื่องของความรู้ที่ถูกยกที่ถูกที่เลือนลางหายไปและก็ความโง่เขลาที่มันแผ่กระจายมากยิ่งขึ้นในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นและเป็นปัญหาในสังคมเราเป็นอย่างยิ่งนะโดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่มันมีโซเชียลมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่ความรู้เนี่ยที่มันไม่ใช่ความรู้แบบแท้จริงเนี่ยมันมาล่องลอยอยู่ในโลกต่างๆแล้วมันทำให้เกิดประเด็นปัญหาในสังคมบ้านเราเยอะเยอะมากเพราะบางทีบางครั้งเนี่ยผู้เสพเนี่ยไม่ได้พิจารณาก่อนว่าไอ้คำพูดที่พูดออกมาหรือว่าไอ้คำพูดที่ถูกยกออกมาเนี่ยมันเป็นคำพูดแบบไหน
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับอย่างที่เรานำเสนอกันไปในรอบที่แล้วนะครับผมอยากจะขอ กลับมาทบทวนหะดีษอีกครั้งหนึ่งนะอาจารย์เพื่อที่พี่น้องที่ไม่ได้ดูรอบที่แล้วเนี่ย
ครับผมครับผม อืมอืมจะได้ครับผมครับผม
ได้ฟังตัวบทหะดีษก่อน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะตะกอรบุซซะมานุวะยุกบะดุลอิลมุวะตัซฮะรุลฟิตะนุวะยุลกัชชุฮุ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อือฮึ อือฮึ
วะยัซรุลฮะรจุ ฮารจุท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะถึงช่วงเวลาหนึ่งกำลังใกล้เข้ามานะคืบคลานเข้ามานั่นหมายถึงเราอยู่ในช่วงเวลานั้นแล้วล่ะ
อือฮึ
ยุกบะดุลอิลมุความรู้นั้นจะถูกถอดถอน
อือฮึ
วะตัซฮะรุลฟิตะนุแล้วก็เมื่อความรู้ถูกถอดถอนแล้วเนี่ยฟิตันหรือความปั่นป่วนก็จะ
มาอือฮึ
ปรากฏออกมานะครับวะยุกชุฮูแล้วก็การตระหนี่หรือการรักตัวเองเนี่ยหรือว่ารักทรัพย์สินรักสมบัติตัวเองเนี่ยหวงแหนตัวเองเนี่ยจะมีมากขึ้น
ครับผม อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็สงครามนั้นจะเกิดมากขึ้น รอบที่แล้วเนี่ยเราได้อธิบายในเรื่องของความรู้ว่าความรู้คือ มะอังริฟะตุลลอฮ์คืออิลมุลลอฮ์
อือฮึ
คือมาจากคือความรู้ก็คือความรู้ในศาสนาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นส่งมาบนโลกใบนี้นั่นคือกุรอาน
ครับผม
คือหะดีษนั่นเองเมื่อความรู้ตรงนี้ถูกถอดถอนออกเนี่ยสิ่งที่จะเหลือสิ่งที่จะตามมาสิ่งที่จะเป็นผลกระทบ
อือฮึ
ก็คือความปั่นป่วนความหายนะ
ที่มันจะเกิดขึ้น
แล้วก็เราได้อธิบายว่าความรู้นั้นไม่ใช่กุรอานถูกยกขึ้นไป
อือฮึ
แต่ความรู้นั้นหมายถึงผู้รู้นั้น เสียชีวิตลงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บผู้รู้
อือฮึ
เก็บผู้รู้แต่ความรู้เนี่ยกุรอานเนี่ยยังอยู่แต่คนที่จะเข้าใจกุรอานและคนที่จะเข้าใจหะดีษเนี่ย
ยังอยู่ ยังอยู่ อืม
เหลือน้อย
อืม
เหลือน้อยลงนะครับส่วนใหญ่แล้วคือคนที่เข้าใจกุรอานไปตามปัญญาหรืออารมณ์ของตัวเอง
อือฮึ
และเมื่อผู้รู้ที่ถูกเรียกว่าผู้รู้นะ
ครับ
มีลักษณะแบบนี้เข้าใจกุรอานไปตามอารมณ์ของตัวเอง
อือฮึ
ไม่ได้เข้าใจกุรอานเหมือนกับที่ซอฮาบะห์เข้าใจเนี่ยไม่ได้เข้าใจกุรอานเหมือนที่ซอฮาบะห์เข้าใจ หรือว่าไม่ได้เข้าใจหะดีษเหมือนกับที่ซอฮาบะห์เข้าใจเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือลูกศิษย์ลูกหาที่จะเป็นลูกศิษย์ของคนนั้นเนี่ย
อืม
ก็จะเชื่อตามแล้วก็จะเข้าใจผิดกับกุรอานไปด้วย
อือฮึ
แล้วก็เราก็พูดถึงสาเหตุต่างๆที่ทำให้ความรู้นั้นมันมันไม่ถูกทำให้เข้าใจอย่างแท้จริง
อือฮึ
เช่นคนเนี่ยเรียนกับหนังสือ
อืม
โดยไม่ได้ผ่านผู้รู้อย่างแท้จริง
อือฮึ ๆ
คนที่เรียนกับโทรทัศน์โดยไม่ได้มีการพบเจอผู้รู้อย่างแท้จริง
อือฮึ
คนที่เรียนกับวิทยุโดยที่ไม่ได้เจอผู้รู้แล้วไม่ได้ถามต่อไม่ได้ต่อยอดกับความรู้ที่ตัวเองมีอย่างแท้จริงไม่ได้กลับไปถึงท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริงเป็นสาเหตุทำให้ความรู้นั้นหายไป
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อือฮึ
ประการที่สองเมื่อความรู้หายไป สิ่งที่ตามมาคือความซอลิมคือการอาธรรมที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมาย
ครับผม อือฮึ
เพราะความรู้ของอัลลอฮ์ทำให้เกิดความสมดุลของการใช้ชีวิต มนุษย์จะไม่ละเมิดสิทธิของมนุษย์คนอื่นตราบใดที่มนุษย์คนนั้นอ่านกุรอานของอัลลอฮ์
อืม
และเข้าใจมัน
อือฮึ
มนุษย์คนนั้นจะไม่ฆ่าคน จะไม่ฆ่าคนตราบใดที่มนุษย์คนนั้นอ่านกุรอานและเข้าใจมัน
อืม แล้วก็ศึกษาซุนนะห์ของท่านนบี
ครับ มนุษย์คนหนึ่งคนใดนั้นจะไม่ตระหนี่ไม่ขี้เหนียวจะช่วยเหลือคนอื่นเขาตราบใดที่คนคนนั้นอ่านกุรอานแล้วก็ศึกษาหะดีษอย่างแท้จริง
อือฮึ ครับผม
เนี่ยสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดบอกว่าเมื่อความรู้หาย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สิ่งที่ตามมาคือความโง่เขลาคือไม่มีใครรู้
อือฮึ อือฮึ
คนที่จะเข้าใจนี่ไม่มีละจริงอันนี้คือเรื่องจริงตามมาก็คือฟิตัน
อืม
ฟิตนะ การช่วยเหลือ
อือฮึ
ไม่เหลือแล้วอาจารย์เพราะว่าตนีไง
ไม่มีแล้วครับ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าตัวเองเนี่ยจะไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเกิดคำถามว่าแล้วตัวเองจะเอาชีวิตรอดยังไง
อือฮึ อืมครับผมครับผม
มันจะเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ จะช่วยเหลือเด็กกำพร้าจะช่วยเหลือคนยากคนจนจะช่วยเหลือคนนู้นคนนี้
อืม แล้วจะเอาตัวรอดยังไง
พอมานับนั่งนั่งนับตัวเองแล้วเนี่ยเงินเดือน
<chuckles> จะจะเอาตัวรอดยังไง
เงินเดือนเดือนหน้าต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่น
อืมอือฮึๆ มันเกิดความตระหนี่ มัน มัน มันไม่ต้องบริจาคแล้ว
ไม่จ่ายดีกว่าไม่บริจาคดีกว่าอาจารย์มันจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผมครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ศึกษากุรอาน ศึกษาหะดีษเนี่ยจะรู้เลยว่า อ๋อ การบริจาคภาคผลเนี่ยมันเท่านี้
แล้วก็ยังรู้อีกว่ายังมีอากีดะห์อีกว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมาจากอัลลอฮ์ริสกีทั้งหมดเนี่ย
มัน วะมิมมา รอซักนากุม
แล้วก็นาหุมนำ
ยุนฟิกูน
ครับ ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ให้ริสกีไม่ใช่ตัวเรา
อืม อือฮึ
ถ้าคนอ่านกุรอานเนี่ยเขาจะมีความอิอติกอดมีความยะกิน
อืม ยะกีนนะฮะ
ยะกินขนาดนั้นเลยว่า ถ้าถ้าเดือนหน้านะมันจะไม่มีเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้เอง
อืม
การที่บริจาคเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้เองการที่บริจาคอัลลอฮ์ก็จะให้เขาจะยะกิน
อืม ครับผม ใช่
นี่คือคนที่มีกุรอานและมีความเข้าใจในหะดีษแต่เมื่อมีความรู้แบบโง่เขลาหรือว่าปราศจากกุรอานและหะดีษความตระหนี่อัชชุฮ์ก็จะเกิดขึ้นกับคนนั้นทันที
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
องค์กรศาสนาเด็กกำพร้าคนยากคนจนจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ
อืม อือฮึ
สังคมก็จะเกิดอยู่กับภาวะ ระส่ำระสายสุญญากาศ
สุญญากาศใช่สุญญากาศ
คนยากจนจะกลับตัวไปเป็นโจร
อืม
เพราะว่าไม่มีเงินจะกินต้องมีใครช่วยเหลือตัวเองก็ต้องไปปล้นสะดม
ไม่มีคนช่วยเหลือ อืม อือฮึ
เด็กกำพร้าไม่มีคนช่วยเหลือขาดความอบอุ่นโตมาเป็นเด็กติดยาเสพติดเป็นคนกล้าวก้าวร้าวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแม่ม่ายพอไม่มีศาสนาไม่มีใครมาช่วยเหลือตัวเองก็ต้องการหา
อืม อือฮึ อือฮึ อืม ผันอืม
หาที่พึ่ง
หาหาเงิน อือฮึ
หาเงินไปขายตัวอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอัลลอฮ์พี่น้อง
ก็เนี่ย อย่าง อย่างที่อาจารย์บอกนะว่ามิมมารอซักนาฮุม วะมิมมารอซักนากุม เอ่อ วะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูน บรรดาผู้ที่ส่วนหนึ่งจากที่เขาได้รับมาจากปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยพวกเขาบริจาค
ใช้จารย์ครับ
อันเนี้ย เรา เราจะสังเกตได้ชัดว่าอัลลอฮ์บอกว่าวะมิมมารอซักนาฮุม รอซักนาคือสิ่งที่เราเนี่ยได้ประทานเป็นปัจจัยยังชีพให้เขา อัลลอฮ์ไม่ได้บอกนะว่าไอ้สิ่งต่างๆนั้นพวกเราเนี่ย
ครับ
หามาได้ด้วยกับน้ำเนื้อตัวตัวของพวกเราเอง
ครับ
เราเนี่ยเป็นเหตุที่จะไปหา ส่วนอัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ที่ให้
ครับ
ที่แท้จริงนะฮะอาจารย์
สำหรับมนุษย์คนใดนะครับ ที่เขานั้น ชีวิตเนี่ยไม่ได้วนเวียนอยู่กับกุรอานไม่ได้วนเวียนอยู่หะดีษและไม่ได้วนเวียนอยู่กับผู้รู้อย่างแท้จริงนะฮะ
อืมอืม ครับผม
มันจะเกิดภาวะแบบนี้อาจารย์
อืมฮึ
ไม่ในข้อใดก็ข้อหนึ่งอาจารย์
อืม
เกิดความโง่เขลาโดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าอิบาดัตยังไง
อืมอืม
หรือไม่ตัวเองก็เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวหรือไม่ตัวเองเป็นคนสร้างฟิตนะห์ละเมิดสิทธิคนอื่นเขาเพราะไม่ได้กลัวถึงวันกิยามะฮ์
อืม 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 ใช่ว่าจะโดนตอบแทนโดนตอบสวนยังไง
ลืมไปแล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนยังไงเพราะไม่รู้ไม่ได้ศึกษาก็จะไปละเมิดคนอื่นเขาไปทำคนนู้นไปทำคนนี้ด่าทอนินทาชาวบ้านหรือไม่ตัวเองก็เป็นคนก่อสงคราม
อืม อืม อืม
โดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ว่าอิสลามเนี่ยว่ายังไง
อาจารย์ครับการไร้ซึ่งความรู้เนี่ย
ครับ
การที่ความรู้ถูกยกขึ้นหรือว่าความโง่เขลาที่มันแผ่กระจายเนี่ย
ครับ
มันเป็นปัญหาไหมมันเป็นสาเหตุไหมครับที่ทำให้เกิดการฟัตวาที่คลาดเคลื่อนหรือว่าเอาฟัตวาอะไรก็แล้วแต่มาพูดเนี่ยที่มันคลาดเคลื่อนอันนี้มันมีผลไหมครับ
ครับ มีผลมากครับอาจารย์ มีผลยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ
อือฮึ
ผมเนี่ยได้ได้เจอกับตัวเองนะครับเวลาที่เราดูในโลกโซเชียลนะครับ
ครับผม
มีการอ้างอิงถึงคำพูดอุลามะ
อือฮึ
มีการอ้างอิงถึงคำพูดอุลามะซึ่งมันผิดเพี้ยนมากเลย
จากที่อาจารย์ดูมา
ครับพอผมถามไปเนี่ยว่าเชคคนเนี้ยพูดอย่างนี้จริงหรือเขาบอกว่าน่าจะพูดแบบนี้แหละ
อือฮึ อืม
ไอ้ตรงน่าจะพูดแบบนี้แหละพี่น้อง
อืม <chuckles> แสดงว่าไม่มั่นใจแล้ว
อ่ะไม่มั่นใจคือมันไม่ใช่เป็นคือเราเอาคำตอบเช็คอันนี้ไปโยงกับอีกคำตอบหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันมัน
มันคนละประเด็น
มัน มันคนละประเด็นแล้วมันมันเหมือนกับเรื่องเดียวกันนะแต่มันคนละประเด็นมันคนละเวลามันคนละเหตุการณ์มันคนละสถานที่มันคนละอย่าง
อือฮึอือฮึอือฮึ อืมอืม
แล้วก็บอกว่าถ้าเช็คพูดแบบนี้ได้อันนี้ก็น่าจะได้ด้วย
อืม
อ๋ออันนี้
ก็คือก็คือว่าเอามากิยาสเอามาเปรียบเทียบเทียบเคียงใช่ใช่ไหมฮะเทียบเคียงว่าอันนี้มันน่าจะเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ผมว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายนะครับว่าองค์องค์องค์ความรู้ในการฟัตวาหรือว่าในการที่จะบอกปัญหาศาสนาปัญหาหนึ่งปัญหาใดเนี่ยแน่นอนผมเนี่ยผมเนี่ยไม่มีไม่มีสิทธิ์แน่นอนนอกจากที่ว่าจะไปพยายามค้นคว้าค้นหาจากบรรดาอุลามะท่านต่างๆแต่ก็ต้องให้มันตรงเรื่องตรงเหตุการณ์ตรงบริบทใช่ไหมฮะอาจารย์
อันตรายครับ ครับ ครับอย่าพยายามครับพี่น้องอย่าพยายามเพื่อที่จะ ให้สิ่งที่เราทำไปนั้นถูกต้อง
อืม
โดยที่เราสมมติเราไม่มีหลักฐานนะ
อืม
แล้วเราปัญญาเราเข้าใจว่าไอ้สิ่งนี้คือถูกต้องแน่นอน
อืมอืม
แล้วพอมีคนมาตำหนิเรา
อืม
มีคนมาบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยน่าจะผิดนะ
ผิดอืม
เราไม่ยอมอาจารย์ไอ้ตรงนี้อันตรายนะ
อืม อืม
ไอ้การที่เราไม่ยอมเนี่ย เราไปหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหาได้เพื่อที่จะให้เราถูกนะ
มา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 สนับสนุน
อ่าเพื่อจะสนับสนุนความรู้สึกของตัวเองเนี่ยสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยอันนี้อันตรายเพราะมันเป็นการบิดพลิ้วบิดเบือนสิ่งที่เป็นหลักฐานน่ะ
อืม อืม เพราะตรงนี้เองเนี่ยนะฮะพี่น้องจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายืนหยัดและยึดมั่นอยู่บนบนกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตามความเข้าใจของบรรพชนในอดีตเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ผมว่าเราจะยืนหยัดและก็
ครับ
อยู่ได้นะครับกับสังคมในปัจจุบันอย่างที่ผมเคยพูดกับอาจารย์ไปว่าจำได้ไหมว่าในยุคสุดท้ายที่ท่านนบีว่า
ครับ
ประหนึ่งดังว่ามุมินกำหินกำหินไฟฮะฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับว่าเราเนี่ยกำหินไฟไว้ในมือจะคายก็ไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะกำก็ร้อนแต่เราก็ต้องกำแล้วก็ต้องถือมันไว้เพราะเราต้องยึดมั่นอยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าเรายืนหยัดแล้วมีความรู้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์ผมว่าโอกาสที่เราจะเพี้ยนที่เราจะหลงเนี่ยมันก็มีน้อย
ครับ
นะอย่างที่อาจารย์ว่าในการศึกษาหาความรู้เนี่ยนะครับพี่น้องมันต้องหาความรู้จริงๆไม่ใช่หาความรู้เพื่อที่จะไป โจมตีเพื่อที่จะไปด่าว่าด่าทอคนอื่นซึ่งตรงเนี้ยมันมีหะดีษนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่า
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อย่าได้แสวงหาความรู้เพื่อที่จะบ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอุลามะอย่าได้แสวงหาความรู้เพื่อที่จะไปต่อกรโต้เถียงกับ
ครับ โต้เถียงชนะครับผม
บรรดาคนที่ไม่รู้หรือไปไปศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะเบี่ยงเบนผินผินมนุษย์ให้มาเข้ามาอยู่กับตัวเองฮะ
ครับ ผมผมเจอผมได้ศึกษากับเชคท่านหนึ่งนะฮะอาจารย์เขาได้ให้คำแนะนำกับผมนะฮะ
อืม ครับผม
เวลาที่เรา เวลาที่เรารู้ว่าคนหนึ่งคนใดทำผิดนะฮะ
อืม
ก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเชคบอกให้ตรวจสอบหัวใจนิดนึง ว่าที่เราไปคุยเนี่ยเราจะเอาชนะ
อืม
หรือว่าเราต้องการไปนำเสนอสัจธรรม
อืม นี่เขาเขาบอกให้ตรวจสอบหัวใจเลยนะฮะ
อ่าเขาบอกเขาบอกผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาบอกว่าถ้ามันฮัจสลับนะนะหรือว่าชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จริงๆนะ
โอ้ อืม อืม
เขาบอกให้ตรวจสอบหัวใจนิดนึง
อืม
ว่าตัวเองไปเนี่ยจะไปเตือนเขาไปนำเสนอสัจธรรมเขาหรือว่าจะเอาชนะเขา
หรือจะไปว่าเขา อัลลอฮ์
เพราะว่าถ้าไป มันจะมีผลเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกหัวใจว่าเราว่าเราเนี่ยจริงจริงแค่ไหน
อืม ก็ก็อย่างที่นบีอินนามัลอามาลูบินนียาตมันเข้าหะดีษนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ผลเนี่ยจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้จริงไหมจริงหรือไม่
อืมอืมอืม
เชคก็บอกว่าถ้าคุณไปแล้วคุณนำเสนอหะดีษ
อืม
แล้วคนนั้นบอกว่าฉันไม่เชื่อคุณจะทำยังไง
อืม
ถ้าคุณยังต่อแสดงว่าหัวใจคุณไม่ใช่ ถ้าคุณยังต่อที่จะยืนยันว่าไม่ใช่คุณต้องเชื่อแบบที่ฉันเชื่อแสดงว่าคุณน่ะต้องการเอาชนะ
อืมอืม อืมอืมอืม ไม่ คือไม่มีอิคลาสละ
คุณต้องการเอาชนะ
อัลลอฮ์
ถ้าหากว่าคุณนำเสนอแล้วเขาไม่เชื่อไม่เป็นไรเพราะว่าความจริงอ่ะอัลฮักสัจธรรมสุดถูกนำเสนอแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
พอแล้วหน้าที่ของเขาคือตักเตือนนะซีรตักเตือนอย่างเดียวเสร็จแล้วกลับมา
อืม
หลีกเลี่ยงจากการโต้เถียงหลีกเลี่ยงจากการโต้ที่มันไร้สาระ
อือฮึ
นั่นคือคนที่หัวใจบริสุทธิ์
อัลลอฮุอักบัร
อาจารย์
อือฮึ
นี่คือต้องต้องเป็นอย่างนั้น
อืม ก็คือว่าก่อนไปเนี่ยต้อง ต้องวัดใจก่อนแหละ ต้องชั่งใจก่อนแหละว่าตัวเองเนี่ยเนียดยังไง
ถามว่าไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีสอนในหนังสือไหมอาจารย์
อือฮึ
มันแทบจะไม่มีนะฮะ
อืม ๆ ๆใช่ครับ
นี่คือนี่คือฮิกมะห์ของการที่เรา
ศึกษาอืม
เรียนกับผู้รู้
ๆเขาจะมีแง่คิดแง่คิดมีมุมคิดให้กับเรานะฮะ
คือ อ่าเขาจะมีแง่คิดเขาจะมีแง่มุมเนี่ย เขาเขาก็บอกผมนะครับว่า อย่างถ้าอาดัมไปเนี่ย
อืม
อาดัมคุยกันน่ะชั่วโมงหนึ่งถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เขาได้รับทางนำเนี่ยอาดัมมีประโยชน์ไหมคุยไปชั่วโมงหนึ่ง
อืม ครับผม <chuckles>
มันไม่มีประโยชน์เลยอาจารย์
ผมว่าชั่วโมงหนึ่งที่สมมุติที่อาจารย์ไปคุยนะฮะชั่วโมงหนึ่งที่เขาไม่ได้รับอะไรเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหัวใจอะไรเขาได้นะ มัน มัน มันเราไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะนะฮะ
ใช่แล้วเขาก็สอนผมในเรื่องของกอฎอกอดัร
อืม
เขาบอกว่ากอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่าง
ครับ ครับ
ที่ อะไรนะครับกอดัรอะลัยฮิวะกอดัรมินฮู
อืม
คือกอฎอกอดัรที่เป็นอิรอดะตุนอะลัยฮิวะอิรอดะตุนมินฮู
อืม
เป็นกอฎอกอดัรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้
ประสงค์
ได้ประสงค์คือทั้งหมด
อืม
คนนี้จะได้รับความชั่วคนนี้จะได้รับความดีคนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ทั้งหมดเลย
อือฮึอือฮึ อืม
ความบางคนเนี่ยบอกว่าการการทำความชั่วเนี่ย ไม่ใช่มาจากอัลลอฮ์
อืม
ไม่ใช่นะพี่น้อง
อ่าไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ครับ
การที่บอกว่าความชั่วมาจากมนุษย์เอง
อือฮึ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยนิดเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นความต้องการของอัลลอฮ์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะอัลลอฮ์บอกว่าถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ให้ใครหลงทางเนี่ย
อือฮึ
เขาก็หลงทาง
ครับผม
อัลลอฮ์ประสงค์ให้ใครได้รับทางนำเขาก็ได้รับทางนำ
เขาได้รับครับผม
อัลลอฮ์พูดแบบนี้นะครับและอัลลอฮ์ประสงค์ด้วยประสงค์ทั้งหมดในโลกนี้ทุกอย่างอยู่ในประสงค์ของอัลลอฮ์
อืม อือฮึ
ในขณะเดียวกันอิรอดะตุนมิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังประสงค์ให้เขาได้เลือก
อืม
ในขณะที่อัลลอฮ์ประสงค์ทั้งหมดแล้วอัลลอฮ์ยังประสงค์ให้เขาได้เลือกอีก
อือฮึ
เลือกว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ
ครับผม
และอัลลอฮ์ก็แนะ
ครับผม ก็คือว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี คุณจะเลือกทำอันไหน
อืม อ่าและอัลลอฮ์ก็แนะด้วยนะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าอ้าวเลือกทำแล้วอัลลอฮ์ก็เฉยๆ
อ่า ใช่ครับ
แต่เลือกทำเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะบอกว่าสิ่งที่ดีจะได้รับสิ่งที่ดี
ผล ผลตอบแทนยังไง
สิ่งที่ไม่ดีถ้าหากว่าเลือกจะได้รับสิ่งไม่สิ่งไม่ดี
แล้วก็ที่สำคัญนะที่ ที่อัลลอฮ์ไอเนี่ยก็คืออัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกมาสอนเราด้วยนะฮะให้เราเลือกว่าอันไหนชั่ว
ครับ ครับ
อันไหนดีก็เลือกปฏิบัติ
ใช่แล้วก็ถามว่าอัลลอฮ์ให้เลือกปฏิบัติในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็รู้ว่าคนเนี้ย
อืม
จะรับหรือไม่รับ
อือฮึ
ซาวาอุนอะลัยฮิมอะอังซัรตะฮุมอัมลัมตุนซิรฮุมลายุมินูนเท่ากันไม่ว่าท่านจะไปบอกเขาหรือไม่บอกเขาเขาคนนั้นก็ไม่
ตุนซิรฮุมลายุมินูนอือฮึ ตักเตือน ก็ปฏิเสธนะฮะไม่ไม่
ก็ปฏิเสธ
ไม่ ไม่ฟัง
เหมือนนบีนูฮ์เข้าไปในกลุ่มชนบอกว่านุสฮีการการนะซีฮัตของฉันเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเจ้าแต่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ให้มาบอก
อืมอืม อืม อืม อืม
เช่นเดียวกันเราต้องเป็นแบบนั้นนะอาจารย์
อืมอืม
เราต้องรู้พื้นฐานว่าถ้าการที่เขาจะรับทางนำเนี่ยไม่ใช่เรา
ก็คือที่นี่นึงครับอาจารย์ที่อาจารย์ท่านนบีที่อัลลอฮ์บอกว่าลัสตะอะลัยฮิมบิมุซัยติร
ครับ มีมุซอยเตอร์
อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันฮะท่านเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่จะไปครอบครองครอบงำเขาได้
ครับ ใช่ใช่ ไม่มีความสามารถใดๆเลย
แต่นบีเนี่ยมีหน้าที่นะหน้าที่นบีคือเผยแผ่สัจธรรมและตักเตือน
ครับ เป็นลักษณะที่ผู้รู้ทุกคนต้องตาม
อืมครับผม
นบีเนี่ยไม่เคยเปลืองคำพูดนะอาจารย์
อือฮึ
เวลาที่จะไปเตือนกับบรรดามุชริกีน
อืม
นบีพูดน้อย อย่าสักการะต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์แค่นั้นเอง
อืมอือฮึ
นบีไม่ใช่ว่าทำไมไปสักการะต่อสิ่ง
อืมเพื่ออะไรเพราะอะไร
ไอ้ตัวนั้นทำไมต้องไปสักการะไอ้ตัวนี้มันมีอะไรตัวนั้นมันมีอะไรดี
อืมอืมนบีเขาบอกลาตะบูดูนะอิลลัลลอฮ์
ครับแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็นบีก็หยุดไว้เท่านั้นไอ้พวกนั้นก็ด่านบีเต็มเลย
ครับผม
มุฮัมมัดอย่างมุฮัมมัดนะนี่มุฮัมมัดอย่างนบีก็เงียบ
ครับผม อืม
นบีก็พูดอีก อย่าสักการะต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจาก
อืมอืมอืม
แค่นี้เองคือความหนักแน่นของท่านนบีมุฮัมมัด
อืมสำหรับ
และมันมันเป็นการหลีกเลี่ยงจากการโต้เถียง
อืม
มีไหมครับสักครั้งหนึ่งที่ ที่นบีพูด ทางด้านมุชริกีนตอบโต้และนบีตอบโต้กลับอีกครั้งหนึ่งมีไหม
อืม อืมอืม
ไม่มีนะพี่น้อง
อืม
ไม่มี มีแต่นบีพูดมุชริกีนตอบโต้นบีเงียบ
อืม
มีแต่มุชริกีนพูดนบีตอบโต้นบีเงียบ
แค่แค่นี้อย่างที่อาจารย์ว่าก็คืออะกีดะห์ชัดเจนฮะกอดัร
ครับ
ยึดมั่นในเรื่องของกอฎอและกอดัรว่า
ครับ
โอกาสที่เขาจะเปลี่ยนมันก็ขึ้นอยู่กับอัลเลาะห์เรามีเพียงหน้าที่แค่แค่แค่เพียงตักเตือนแล้วก็บอกกับคนต่างๆเหล่านั้นอินชาอัลลอฮ์ถ้าเขาเปลี่ยนก็ด้วยกับอนุมัติของอัลเลาะห์ซึ่งทำให้เราเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เขาเปลี่ยนแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็ด้วยกับอนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะทำให้เกิดขึ้นกับเขา
หยุดที่อัลลอฮ์ ครับ ครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเชื่อมั่นนะอาจารย์เป็นยติกรอย่างที่อาจารย์ว่า
อืมอืมอืมใช่ใช่ครับผม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนทำงานศาสนาเนี่ยอย่าต้องเปลืองตัวเหมือนกับคริสเตียน
อือฮึ อืม
คริสเตียนเนี่ยเขาอยากจะให้สังคมได้รู้จักคริสต์เขาเลยลดหย่อนกฎของตัวเองอาจารย์
อือฮึอือ อืมบางเรื่องนะฮะ
บางเรื่องเช่น
อืม
เหล้าเคยห้ามห้ามดื่มเนี่ย
อือฮึก็ดื่มได้สุกร
ดื่มได้ สุกรเคยห้ามรับประทานประทานได้
อืมอืม
การแปลคัมภีร์สมัยก่อนนะเขาห้ามแปลภาษาลาตินไปเป็นภาษาอื่น
อืมอืมอืม
เป็นกฎเหล็กเขาเลยนะฮะแต่เขาไม่อยากให้คนรู้เนี่ยเขาเลยต้องเปลี่ยนกฎนี้ไปให้คนรู้แล้วสุดท้ายแล้วคริสเตียนเนี่ยไม่เหลือศาสนาเลย
แต่ตอนนี้ อืมฮึมีมี
คริสเตียนไม่เหลือศาสนา
มีแต่ชื่อครับมีแต่ชื่อแก่นแท้นี่ไม่มีแล้วนะ
มีแต่ชื่อครับมีแต่ชื่อ ตรงกันข้ามนะอาจารย์ยะฮูดี
อืม
ยะฮูดีรักศาสนาตัวเองจนมากเกินไป
อืม
ไม่ให้ใครเข้ามา
เข้าไปยุ่ง
เข้ามายุ่งในศาสนาตัวเองคนจะเป็นยะฮูดีไม่ได้นะ
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles> ไม่ใช่
อาจารย์จะเป็นศาสนายูดายเนี่ยไม่ได้นะครับ
<chuckles> ไม่ไม่ไม่ใช่แบบมุสลิมเราง่ายๆอย่างเงี้ยฮะเดินเข้ามาฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าเนี่ยอันนี้ของเราเนี่ยยอมรับนะแต่ยิวเนี่ยจะไปแต่งงานก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ
อืม ครับ ไม่ได้นะครับที่ที่มียิวทุกวันนี้นะครับเขาเป็นยิวไม่แท้อาจารย์เขาเรียกว่ายิวไม่แท้ยิวเทียม
อืมอืม อืมอืม
ในบัตรประชาชนเขานี่จะบอกเลยว่ายิวแท้กับยิวเทียม
อืมอืมอืม
ถ้าแต่งงานมาจากศาสนาอื่นมาอยู่เขาเรียกว่ายิวเทียม
ยิวเทียมอืม
สิทธิเนี่ยไม่ได้เหมือนยิวแท้
อืมเพราะพวกนี้เขาจะรักเผ่าพันธุ์นะครับพี่น้อง
อ่าเขาจะเนี่ยและอิสลามเนี่ยอิสลามจะอยู่ตรงกลาง
รักษาเผ่าพันธุ์อืม
อุมมะตะวัสตอจะอยู่ตรงกลาง
อืม
ของคริสเตียนเนี่ย
ละเลยนะปล่อยปละละเลยใช่ครับผม
ลดหย่อนละเลยไปแต่อันนี้ก็จะเข้มงวดจนเกินไป
อืมแต่อิสลามเนี่ยอยู่ตรงกลาง
อิสลามอยู่ตรงกลางฉะนั้นเราเองนะครับคนที่ทำงานศาสนาเนี่ย
อืมอืม อืม
คือเราไม่ต้องกระโดดลงน้ำไปว่ายเอาเขาขึ้นมาบนเรือของนบีนูห์เราบอกสิ่งที่เราควรบอก
อืม อืม
อยู่บนแนวทางที่นบีปฏิบัติอยู่บนแนวทางที่ซอฮาบะห์ปฏิบัติอย่าเปลืองตัวแค่นั้นอินชาอัลลอฮ์รอด
อืม อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
เพราะเรามันไม่มีประโยชน์อาจารย์
ใช่ครับ
สมมติว่าเราทำทุกวิธีการเลยนะครับให้คนคนหนึ่งเข้ารับอิสลามให้ได้เนี่ยแล้วเราก็ต้องไปทำผิดเขาเล่นกีตาร์เราก็ไปเล่นกีตาร์เขาเข้าไปถ้าหากว่าคือคิดไปเองนะอาจารย์
อืม อืม อืม
กลุ่มคนเล่นกีตาร์ถ้าเราไม่เล่นกีตาร์เนี่ย
อืม
ใครจะฟังเรา
อืมอืม
ก็เลยต้องไปเล่นกีตาร์เขาจะได้ฟังเราก่อน
อืมอืมอืม
แล้วค่อยเปลี่ยนแปลงคนติดยาเราก็ต้องไปติดยาเขาก่อน
อืม
ไปนั่งสูบยาเขาก่อน
แล้วก็ให้เขาเปลี่ยนแปลงอืมอืม
จะได้เปลี่ยนแปลงอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่นะ
เพราะเพราะว่าเมื่อเอ่อผมก็ได้คุยกับพี่น้องนะครับบางบางครั้งเนี่ยได้พูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องเนี่ยผมผมจะมีฮาลากอกับพี่น้องนะครับว่าเวลาเราเรียนรู้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องเนี่ยนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะเอาไปปฏิบัติ
ครับ อืม
เพราะว่าการเรียนรู้และปฏิบัติเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นักวิชาการเนี่ย
ครับ
การเรียนรู้และนำปฏิบัติเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อตัวเราเองทั้งหมดและก็ต่อสังคมโดยรวมนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มันมีคำพูดหนึ่งนะฮะซึ่งซึ่งผมผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นหะดีษนะครับที่ที่เป็นดุอานะครับที่บอกว่าอัลลอฮุมมะอารินันฮักกะฮักกะ
ครับ
โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้เรานั้นเห็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมและก็โปรดประทานให้เรานั้นปฏิบัติตามสัจธรรมนั้นด้วยเถิดและอันใดก็ตามนะฮะที่มันเป็นความบาตินน่ะเป็นข้อเป็นสิ่งโกหกเนี่ยก็ขอ
ครับ ครับ ก็ให้มันหายไป
ก็ขอให้เราให้เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่โกหกเป็นสิ่งที่เท็จและให้เรานั้นออกห่างจากความเท็จนั้นอันนี้เป็นดุอาที่เราสมควรนะที่เราขอได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผมผมผมคิดว่าไม่ไม่ใช่หะดีษไม่ใช่หะดีษนะฮะน่าจะเป็นคำพูดของนักวิชาการหรือว่าอะไร
ครับ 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 จะมีการพูดกันหลายหลายตำแหน่งหลายพื้นที่นะแม้กระทั่งในคุตบะห์วันศุกร์ก็จะมีคนใช้ดุอานี้อยู่บ่อยครั้ง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืมอืมเพราะผมพยายามสืบพยายามสืบสนัดเนี่ยยังไม่เจอฮะยังไม่เจอผมผมเท่าที่ผมดูเนี่ยไม่ไม่น่าจะใช่หะดีษของท่านนบีแต่ว่าถือได้ว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรเราเราพูดได้นะครับอย่างโอ้อัลเลาะห์ได้โปรดทำให้เราเนี่ยเห็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมก็คือว่าอย่าให้เราเห็นกงจักรเนี่ยเป็นดอกบัวอย่าให้เราเห็นความชั่วดูแล้วมันเป็นความสวยงามเนี่ย
ครับ ยังไม่เจอใช่ไหมอาจารย์ครับ ครับ ครับ ครับ
ขอให้เราเห็นสัจธรรมเนี่ยให้มันเป็นสัจธรรมจริงๆสำหรับเราและให้เราปฏิบัติตามสัจธรรมนั้นเนี่ยอันนี้นะครับอยากจะฝากพี่น้องที่ศึกษาหาความรู้การศึกษาหาความรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมันไม่มีวันจบ
ครับ
อาจารย์อดัมจบจากอินเดียก็บอกว่าจบผมจบจากโมร็อกโกก็บอกว่าจบแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยนักศึกษาเหมือนกันนะฮะผมเนี่ยยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะต้องเป็นนักศึกษาตลอดชีวิตเลยฮะ
ครับ ครับ
ถ้าผมหยุดศึกษาเมื่อไหร่นะฮะหยุดเรียนรู้เมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนว่าจบ
คนเรานะอาจารย์ถ้าหากว่าชีวิต ไม่ศึกษาต่อนะครับ
อืม
ทำเดินดำเนินชีวิตไปตามที่ความรู้เก่าตัวเองมีนะฮะ
อืม
มันจะเหมือนซากศพ
อืม
ท่านอาลีบอกนะครับมันจะเหมือนซากศพเลยคือ ชีวิตมันไม่ไม่ถูกความรู้เพิ่มอ่ะมันจะชีวิตมันจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป
อืม อยู่อยู่อยู่กับที่นะฮะ
ใช่ อ้าวฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเวลาของเราหมดเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผมอินชาอัลลอฮ์เจอกันใหม่
วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world.